สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำถั่วแปบค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นถั่วแปบไทยไส้หวาน มีวิธีการทำที่ง่ายมากๆ นำถั่วแปบมาจัดจานเสิร์ฟ พร้อมด้วยโรยน้ำกะทิสักเล็กน้อย แล้วตามมาด้วยงาคั่ว ก็ได้รสชาติที่อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เนื้อสัมผัสของแป้งก็มีความนุ่มมากๆเลยค่ะ มาชมวิธีการทำกันเลย Suppanuch จะนำถั่วเลนทินสีเหลืองมาใช้แทนถั่วเขียวเลาะเปลือก นำถั่วเลนทิน 145 กรัม ล้างทำความสะอาด 2 ครั้ง จากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือด ใส่น้ำลงไป 1 ลิตร เมื่อน้ำต้มจนเดือดดีแล้ว ก็ใส่ถั่วเลนทินลงไปต้ม ใช้ไฟกลางในการต้ม คนบ้างเป็นบางครั้งบางคราว เมื่อต้มไปจนครบ 13 นาทีแล้ว นำถั่วมาเช็คความสุกค่ะ ถ้าเกิดถั่วบี้แล้วไม่เป็นไตก็นำตักขึ้นพักไว้ในตะแกรงได้เลย แล้วมาทำในส่วนของตัวแป้ง ใส่แป้งข้าวเหนียวดำ 60 กรัม แป้งข้าวเหนียวขาว 80 กรัม คนให้เข้ากัน แล้วเติมกะทิ 150 กรัม กะทิค่อยๆใส่ทีละน้อย ใส่ไปแล้วก็นวดแป้งไป นวดไปเรื่อยๆ ถ้าแป้งยังมีความเหลวอยู่ ก็เติมแป้งข้าวเหนียวขาวเพิ่มขึ้นอีก 50 กรัม แล้วใส่น้ำกะทิลงไปให้หมด จากนั้นก็นวดต่อจนแป้งนิ่มและปั้นเป็นก้อนได้ แป้งที่ดีจะต้องไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปค่ะ จากนั้นจะพักแป้งไว้ประมาณ 20 นาที แล้วมาทำต่อในส่วนของไส้ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 135 กรัม แล้วก็ใส่ถั่วเลนทินที่ต้มสุก ค่อยๆคนและผัดส่วนผสมให้เข้ากัน ใช้ไฟกลางในการกวนค่ะ เมื่อกวนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำตาลมะพร้าวเริ่มละลาย และซึมเข้ากับถั่วเลนทิน จนแห้งแบบนี้ก็ปิดไฟแล้วยกขึ้นได้เลย พักในส่วนของไส้ไว้ จากนั้นจะนำมะพร้าวทึนทึกขูดฝอยใช้ 140 กรัม ตั้งน้ำให้เดือดแล้วนำไปนึ่ง 5 นาที เมื่อนึ่งจนครบ 5 นาทีแล้วนำขึ้นมาพักไว้ในถาดขนาดใหญ่ แล้วก็เติมเกลือป่นลงไปเศษ1/4 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้ามะพร้าวแล้วก็เกลือป่นให้กระจายเข้าด้วยกัน เมื่อเตรียมในส่วนของมะพร้าวเสร็จแล้วจะมาปั้นแป้ง จะแบ่งแป้งออกเป็น 20 ก้อนเท่าๆกัน นำไปชั่งจะชั่งได้ประมาณ 16 กรัมต่อก้อน จากนั้นเมื่อปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดโดยใส่ใบเตยลงไป 3 ใบ ในระหว่างที่รอน้ำเดือดก็จะมาแบะแป้งให้เป็นแผ่นบางๆ จะทำให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้ เมื่อน้ำเริ่มเดือดนำใบเตยขึ้น จากนั้นจึงหย่อนแผ่นแป้งลงไปหย่อนไปทีละน้อยให้เต็มหม้อ แล้วก็ต้มจนกระทั่งแผ่นแป้งทั้งหมดลอยตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำ จากนั้นจะต้มต่ออีก 1 นาที เมื่อต้มจนแผ่นแป้งสุกดีแล้ว จะนำตักขึ้นไปวางไว้บนมะพร้าวค่ะ เวลาตักแผ่นแป้งวางลงบนมะพร้าว ค่อยๆวางอย่าให้ทับซ้อนกัน เพราะแป้งจะติดกันค่ะ เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะตักไส้ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็จะหุ้มตัวแป้งให้ปิดไส้ให้มิด ค่อยๆปิดผนึกของรอบๆขอบของแป้ง แล้วนำคลุกมะพร้าวอีกครั้ง คลุกให้รอบๆจนทั่ว แล้วก็วางไว้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้ง 20 ชิ้น จากนั้นก็จะนำมาจัดจานเสิร์ฟกันได้เลย ก็จะราดด้วยน้ำกะทิ โดยที่ผสมน้ำกะทิกับเกลือแล้วก็แป้งข้าวโพด Suppanuch จะเขียนคำอธิบายไว้ให้อีกครั้ง จากนั้นจะโรยด้วยงาคั่วด้านบน แค่นี้ก็ได้ขนมถั่วแปบไทยไส้หวานที่มีรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อสัมผัสของแป้งมีความนุ่มมากๆ รสชาติหวานกำลังดี ได้กลิ่นหอมของงา ลองนำไปทำตามกันได้นะคะ